สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การพูดคุยเจาะลึกนะครับ ที่เราจะมาคุยแคะแกะเกาเอาประเด็นความรู้จากข้อมูลต่างๆ มาย่อยให้ฟังกันง่าย ๆ ครับ วันนี้เราจะมาว่ากันด้วยเรื่องที่เรียกว่าเป็นโจทย์คลาสสิกเลยก็ได้นะครับ แต่ก็ยังท้าทายอยู่เสมอ คือทำยังไงให้นโยบายดีๆเนี่ยมันถูกนำไปใช้ได้จริง แล้วก็เกิดผลลัพธ์ที่ดี โดยเฉพาะในวงการศึกษาไทยเราเนี่ยแหละครับ ที่การเปลี่ยนแปลงมันเร็วเหลือเกิน
ค่ะ เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากจริง ๆ ค่ะ เพราะหลาย ๆ ครั้งเราเห็นนโยบายดี ๆ เยอะแยะเลยนะคะ แต่พอถึงเวลาเอาไปใช้จริง มันก็อาจจะไม่ได้ผลอย่างที่คาดหวังไว้
ใช่เลยครับ ทีนี้ประเด็นหลักที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ กระบวนการที่ทางสกส หรือสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา เขาใช้ขับเคลื่อนนโยบายสำคัญสำคัญของเขาเนี่ยครับ แล้วก็จะมองไปข้างหน้าด้วยว่า เอ๊ะ มันมีแนวคิดเรื่องการสร้างนวัตกรรม ให้กระบวนการพวกนี้มันเฉียบคมขึ้น หรือว่ามีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ยังไงบ้าง
อือหือ น่าสนใจค่ะ
ข้อมูลหลักๆ ที่เราจะอ้างอิงกันวันนี้ก็มาจากรายงานวิจัย ชิ้นหนึ่งเลยครับ ชื่อค่อนข้างยาวนิดนึงนะครับ การพัฒนานวัตกรรมกระบวนการการนำนโยบายสู่การปฏิบัติของสำนักงานเลขาธิการสภาการศึกษา
ค่ะ ชื่องานวิจัยก็บอกชัดเจนเลยนะคะว่าเน้นเรื่องนวัตกรรมกระบวนการ
ใช่ครับ เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือ อยากจะเข้าใจวิธีคิดวิธีทำงานของสกส แล้วก็ลองถอดบทเรียนออกมาดูว่า การทำให้นโยบายมัน work จริง ๆ เนี่ย ต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง เราจะดูทั้งตัวอย่างจากสกสเอง แล้วก็อาจจะเทียบเคียงกับองค์กรอื่น ๆ ที่ในงานวิจัยเขาก็ไปศึกษามาด้วยนะครับ อย่างสภาพัฒน์ CBO
อ๋อ มีเทียบกับที่อื่นด้วย
ใช่ครับ หรือแม้แต่ฝั่งเอกชนเลยอย่าง Bitkub หรือ Thai Oil เพื่อให้ได้มุมมองกว้างๆนะครับ เพื่อจะเป็นประโยชน์
ค่ะ ดีเลยค่ะ จะได้เห็นภาพเปรียบเทียบกัน
เอาล่ะครับ งั้นเรามาเริ่มแกะกันเลยดีกว่า คำถามแรกเลยที่ผมว่าหลายคนก็คงสงสัยคือ อะไรที่ทำให้การนำนโยบายไปปฏิบัติเนี่ย มันซับซ้อนมันยากเย็นขนาดนั้นครับ เหมือนเป็นเรื่องปวดหัวตลอดกาลเลย
หัวเราะเบาๆ ค่ะ เรียกว่าเป็นคำถามที่ตรงจุดมากเลยค่ะ เพราะว่าหลายๆ คนอาจจะมองว่า เอ๊ะ นโยบายออกมาแล้วก็สั่งการลงไปสิ มันก็น่าจะจบใช่ไหมคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วคือนักวิชาการที่เขาศึกษาเรื่องนี้มานานๆ เนี่ย เขาก็บอกตรงกันเลยค่ะว่า มันไม่ใช่แค่นั้น มันคือกระบวนการทั้งหมดเลย เป็นกระบวนการที่ซับซ้อนต่อเนื่องต้องใช้ความพยายาม การประสานงานการปรับตัวสูงมากๆเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ประกาศนโยบายปุ๊บ แล้วมันจะสำเร็จปั๊บแบบนั้นเลย
อ๋อ
ครับ คือมันเป็นกระบวนการไม่ใช่แค่เหตุการณ์ครั้งเดียวจบ
ใช่ค่ะ เป็น process ที่ยาวนาน
แล้วในงานวิจัยเล่มนี้ เขามีกรอบหรือมีโมเดลอะไรมาช่วยให้เราเข้าใจกระบวนการที่ว่านี้ให้มันชัดขึ้นไหมครับ เห็นว่ามีตั้ง 6 ขั้นตอนเนี่ย มันจะยิ่งซับซ้อนไปไหมครับเนี่ย
ขึ้น คือเขาแบ่งเป็น 2 ระดับค่ะ ระดับมหภาคกับระดับจุลภาค ระดับมหภาคหรือภาพใหญ่นี้มี 3 ขั้น คือ 1. การแปลงนโยบายให้มันชัดเจนทำเป็นแนวปฏิบัติได้ 2 คือการสร้างการยอมรับ คือเตรียมองค์กร เตรียมคน ทรัพยากรต่างๆ ให้พร้อม และ 3 คือการควบคุมกำกับติดตามประเมินผลค่ะ
ครับ มหาภาค3ขั้นแล้วจุลภาคล่ะครับ
ส่วนระดับจุลภาคหรือระดับปฏิบัติการ ก็มีอีก 3 ขั้นค่ะ คือ 4. การระดมพลัง หมายถึงสร้างความเข้าใจ หาแนวร่วม หาสมัครพรรคพวก 5 คือการลงมือปฏิบัติจริง อันนี้คือให้เกิดการยอมรับและปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันจริง ๆ เลย และสุดท้ายขั้นที่ 6 การสร้างความเป็นปึกแผ่นหรือความยั่งยืนทำให้มันต่อเนื่องไปได้ ไม่ใช่ทำแค่ช่วงแรก ๆ แล้วก็หายไปค่ะ
โห ฟังดูครบถ้วนดีนะครับ ทั้งภาพใหญ่ภาพย่อย แล้วจาก 6 ขั้นตอนนี้ครับ มีข้อสังเกตไหมครับว่า โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ขั้นตอนไหนที่มันมักจะเป็นข้อขวด หรือเป็นจุดที่ทำให้สะดุดล้มเหลวกันมากที่สุดครับในทางปฏิบัติ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ จากงานวิจัยหลาย ๆ ชิ้นนะคะ รวมถึงที่อ้างในรายงานนี้ด้วยเนี่ย มักจะชี้ไปที่รอยต่อระหว่างระดับมหภาคกับจุลภาคนะคะ โดยเฉพาะขั้นตอนที่ 2 คือการสร้างการยอมรับ กับขั้นตอนที่ 5 คือการปฏิบัติจริง
อ๋อ การยอมรับกับการลงมือทำ
ใช่ค่ะ คือต่อให้เราแปลงนโยบายมาดีเลิศแค่ไหน วางแผนมาเป๊ะแค่ไหน แต่ถ้าคนในองค์กรหรือคนที่ต้องเอาไปปฏิบัติจริง ๆ เขาไม่ยอมรับ ไม่เข้าใจ ไม่เห็นด้วย หรือแบบว่าขาดทรัพยากร ขาดทักษะจำเป็นเนี่ย มันก็ยากมากค่ะที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมจริง ๆ ขึ้นมาได้
นึกภาพออกเลยครับ
ค่ะ ดังนั้นปัจจัยความสำเร็จมันก็เลยต้องอยู่ที่วัตถุประสงค์นโยบายต้องชัด ทรัพยากรต้องพอ คนทำต้องมีทัศนคติที่ดี การเมืองต้องหนุนด้วยนะคะ ส่วนความล้มเหลวก็มักจะมาจากเรื่องเดิมๆค่ะ นโยบายไม่ชัดเจน คลุมเครือ ขาดการประสานงานที่ดี คนปฏิบัติต่อต้านไม่ยอมรับ หรือรู้สึกว่าแบบโดนสั่งมา ไม่ได้เป็นเจ้าของไอเดียอะไรแบบเนี้ยค่ะ
ชัดเจนเลยครับว่าไอ้เรื่องการสร้างการยอมรับกับการลงมือปฏิบัติจริงเนี่ยมันเป็นหัวใจสำคัญจริงๆงั้นเราลองดูตัวอย่างจริงจากสกสกันเลยดีกว่าครับว่าเขาจัดการกับความท้าทายพวกนี้ยังไง ในงานวิจัยเขาเจาะลึก 3 นโยบายหลักใช่ไหมครับมีอะไรบ้างนะครับทวนอีกที
ใช่ค่ะ มี 3 เรื่องหลักๆ คือ มาตรฐานการศึกษาของชาติ พศ 2561 อันนี้น่าจะคุ้นเคยกันดี แล้วก็มีมาตรฐานสถานีพัฒนาเด็กประถมวัย พศ 2562 แล้วก็กรอบคุณวุฒิแห่งชาติ พศ 2560 ค่ะ ซึ่งในรายงานเนี่ยให้รายละเอียดของตัวมาตรฐานการศึกษาของชาติค่อนข้างเยอะค่ะ น่าจะใช้เป็นกรณีศึกษาคุยกันได้ชัดเจน
เยี่ยมเลยครับ งั้นเรามาเจาะที่ตัวมาตรฐานการศึกษาชาติกันก่อนเลย ในแต่ละขั้นตอนที่ว่ามาสกสเขาทำยังไงบ้างครับ เริ่มจากขั้นแรกเลยการแปลงนโยบาย
ค่ะสำหรับขั้นการแปลงนโยบายเนี่ยสกสไม่ได้แค่ประกาศมาตรฐานกว้างๆออกมานะคะ แต่เขาทำงานใกล้ชิดกับหน่วยงานปฏิบัติเลย คือประสานให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยไปกำหนดมาตรฐานย่อยหรือแนวปฏิบัติที่มันสอดคล้องกัน แล้วก็มีการทำวิจัยเชิงปฏิบัติการแบบมีส่วนร่วม หรือที่เรียกว่า PAR เนี่ยค่ะ เพื่อหาแนวทางที่มันทำได้จริง เหมาะกับบริบทของพื้นที่ต่าง
อ๋อ มีทำ PAR ด้วย
ๆ ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีการจัดทำแผนขับเคลื่อนที่ค่อนข้างชัดเจน มีการกำหนดยุทธศาสตร์ถึง 6 ด้านเลยนะคะ เช่น การสร้างการรับรู้ การพัฒนาครู ระบบติดตามประเมินผลอะไรพวกนี้ค่ะ
การทำ PAR นี้น่าสนใจนะครับ เหมือนกับว่าร่วมกันสร้างแนวทางปฏิบัติไปพร้อม ๆ กับคนที่ต้องใช้เลย ไม่ใช่คิดมาจากส่วนกลางอย่างเดียว
ใช่ค่ะ เป็นการทำงานร่วมกัน
แล้วขั้นตอนที่2ล่ะครับ การสร้างการยอมรับที่เราคุยกันว่ามันสำคัญมาก สกสทำยังไงให้คนในวงการศึกษาเขาโอเค ยอมรับมาตรฐานนี้ครับ
ตรงนี้สกสเน้นเรื่องการมีส่วนร่วมตั้งแต่ต้นทางเลยค่ะ คือมีการดึงผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย ทั้งครู ผู้บริหาร นักวิชาการ ผู้ปกครอง เข้ามาให้ความเห็นตั้งแต่ตอนร่างมาตรฐานเลย และในตัวมาตรฐานเองก็ระบุบทบาทหน้าที่ของแต่ละหน่วยงานไว้ค่อนข้างชัดเจน มีการตั้งคณะทำงานขับเคลื่อน ที่มีตัวแทนจากหลาย ๆ ภาคส่วนเข้ามาช่วยกันคิด ช่วยกันทำ
ครับ
และที่สำคัญไม่แพ้กันคือเรื่องการสื่อสารค่ะ เขาใช้ช่องทางหลากหลายมาก มีทั้งทำสื่อรูปแบบต่างๆ เป็นอินโฟกราฟิก เป็นคลิปวิดีโอ จัดเวทีสัมมนาให้ความรู้ทั่วประเทศ หรือแม้กระทั่งจัดประกวดสื่อวิดีทัศน์เกี่ยวกับมาตรฐานการศึกษาชาติด้วยนะคะ เพื่อกระตุ้นให้เกิดความเข้าใจ แล้วก็การยอมรับในวงกว้างมากขึ้น
โห ใช้หลายวิธีมาก ๆ เลยนะครับ ทั้งดึงคนเข้ามา ทั้งสื่อสารออกไป แล้วเรื่องการติดตามประเมินผลล่ะครับ ขั้นตอนที่ 3 ทำยังไงให้รู้ว่านโยบายมันเดินหน้าไปได้จริง ไม่ใช่แค่ประกาศแล้วก็เงียบไป
เขามีกลไกการติดตามที่เริ่มทำมาตั้งแต่ปี 62 เลยค่ะ คือหลังจากประกาศใช้มาตรฐานไม่นานก็เริ่มติดตามแล้ว ผ่านคณะทำงานชุดต่างๆ เนี่ยแหละค่ะ ใช้เครื่องมือหลาย ๆ ทั้งแบบสอบถาม การขอรายงานผลการดำเนินงานจากหน่วยงานต้นสังกัดของสถานศึกษาต่างๆ โดยประเด็นที่เขาเน้นติดตามก็คือระดับความเข้าใจของผู้ปฏิบัติ การนำมาตรฐานไปใช้จริงในโรงเรียน การปรับหลักสูตรให้สอดคล้อง หรือการเชื่อมโยงกับระบบประกันคุณภาพภายในอะไรแบบนี้ค่ะ ซึ่งมันก็ช่วยให้เห็นภาพรวมว่านโยบายมันถูกนำไปปรับใช้อย่างไรบ้าง
ฟังดูเป็นระบบดีครับ ไม่ใช่แค่ติดตามว่ารู้หรือไม่รู้ แต่ดูไปถึงว่าเอาไปใช้ยังไงด้วย
ใช่ค่ะ ดูที่การปฏิบัติจริง
แล้วในระดับปฏิบัติการล่ะครับ ขั้นตอนที่ 5 การปฏิบัติจริง กับขั้นตอนที่ 6 การสร้างความยั่งยืน มีอะไรที่งานวิจัยชี้ว่าเป็นจุดเด่น หรือน่าสนใจเป็นพิเศษไหมครับ
มีจุดที่น่าสนใจค่ะ คือตัวมาตรฐานการศึกษาของชาติเองเนี่ยไม่ได้ถูกออกแบบมาเป็นแบบพิมพ์เขียวตายตัวที่ทุกโรงเรียนจะต้องทำเหมือนกันเป๊ะๆนะคะ แต่เขาค่อนข้างเปิดกว้างให้สถานศึกษามีอิสระในการนำไปปรับใช้ ให้เข้ากับบริบทแล้วก็อัตลักษณ์ของโรงเรียนตัวเองได้ ซึ่งตรงเนี้ยน่าจะช่วยลดแรงต้าน แล้วก็ทำให้มันปฏิบัติได้จริงมากขึ้น
อ๋อ คือมีความยืดหยุ่น
ใช่ค่ะ มีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็ในส่วนของการสร้างความยั่งยืนเนี่ย สกสก็พยายามส่งเสริมให้เกิดการสร้างเครือข่ายระหว่างโรงเรียน แล้วก็สนับสนุนให้เกิดชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ หรือ PLC ในโรงเรียน เพื่อให้ครูผู้บริหารได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้ช่วยเหลือกันพัฒนาการทำงานอย่างต่อเนื่อง อันนี้ถือเป็นหัวใจสำคัญเลยค่ะ ของการสร้างความยั่งยืน
การให้ความยืดหยุ่นกับการส่งเสริม PLC นี่ดูเป็นแนวทางที่ตอบโจทย์ดีนะครับทำให้คนทำงานเขารู้สึกเป็นเจ้าของแล้วก็พัฒนาไปด้วยกันได้ สรุปได้ว่าสำหรับมาตรฐานการศึกษาชาติเนี่ย สกสก็มีกระบวนการที่ค่อนข้างรอบด้านพอสมควรเลยนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำ แล้วอีก 2 นโยบายล่ะครับ คือกรอบคุณวุฒิแห่งชาติหรือ NQF ที่พยายามจะเชื่อมการศึกษากับโลกการทำงาน กับมาตรฐานสถานพัฒนาเด็กปฐมวัย ที่อยากให้เป็นมาตรฐานกลางของประเทศ กระบวนการนำไปปฏิบัติก็ใช้แนวทางคล้ายๆ กันนี้ไหมครับ
ใช่ค่ะ โดยหลักการแล้วกรอบ 6 ขั้นตอนในการวิเคราะห์ก็ยังคงใช้แนวทางคล้ายๆกันค่ะ แม้ว่ารายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละขั้นตอนอาจจะแตกต่างกันไปบ้าง ตามลักษณะเฉพาะของนโยบายนั้นๆนะคะ แต่ก็ทำให้เราพอจะเห็นภาพรวมได้ว่า สกสมีวิธีการทำงานที่เป็นระบบประมาณนี้ ในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญๆค่ะ
เข้าใจครับ ทีนี้ในชื่อรายงานวิจัยเขามีคำว่า นวัตกรรมกระบวนการหรือ process innovation อยู่ด้วย คำนี้ในบริบทของการนำนโยบายไปปฏิบัติเนี่ย มันหมายความว่ายังไงครับ มันใช่เรื่องของการต้องใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ล้ำๆเสมอไปหรือเปล่าครับ
อ๋อ ค่ะ คำว่านวัตกรรมกระบวนการเนี่ย จริง ๆ แล้วความหมายมันกว้างกว่าแค่เรื่องเทคโนโลยีนะคะ มันคือการปรับปรุงหรือคิดค้นวิธีการทำงานใหม่ ๆ อะไรก็ได้ค่ะ ที่จะทำให้เราบรรลุเป้าหมายได้ดีขึ้น อาจจะเร็วขึ้น มีประสิทธิภาพมากขึ้น ประหยัดขึ้น หรือว่าสร้างคุณค่าใหม่ ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน อาจจะเป็นการเปลี่ยนขั้นตอนการทำงาน ลดความซับซ้อน หรือนำเครื่องมือใหม่ ๆ เข้ามาช่วย ซึ่งเครื่องมือนั้นอาจจะเป็นเทคโนโลยีหรือไม่ก็ได้ค่ะ
อ๋อ คือเน้นที่วิธีการทำงานใหม่ที่ดีกว่าเดิม
ใช่ค่ะ เน้นที่ how มากกว่า what เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะคะ ลองดูตัวอย่างจากภาคธุรกิจที่ในรายงานเขาก็ยกมาก็ได้ค่ะ เช่น Starbucks
ครับ Starbucks ทำอะไรครับ
เขาสร้างระบบให้ลูกค้าสั่งเครื่องดื่มล่วงหน้าผ่านแอปมือถือได้เลยใช่ไหมคะ พอไปถึงร้านก็รับได้เลย ไม่ต้องรอคิว อันนี้ก็คือเปลี่ยนกระบวนการสั่งซื้อทำให้ลูกค้าสะดวกขึ้นมาก นี่ก็เป็น process innovation ค่ะ
อ๋อ จริงด้วย สะดวกขึ้นเยอะเลย
วีอวกาศอะไรเลยนะคะ แต่เน้นการปรับปรุงกระบวนการผลิตทุกขั้นตอนอย่างต่อเนื่อง เพื่อลดความสูญเปล่าให้ได้มากที่สุด ซึ่งแนวคิดเรื่องการปรับปรุงอย่างต่อเนื่องหรือไคเซนเนี่ย องค์กรภาครัฐอย่างสกสเองก็นำมาปรับใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานได้เหมือนกันค่ะ
มีตัวอย่างอื่นอีกไหมครับ ที่เห็นภาพชัด
มีค่ะ อย่าง Amazon ที่ใช้หุ่นยนต์ ใช้ AI มาช่วยจัดการคลังสินค้า ทำให้ส่งของได้เร็วขึ้นมาก ๆ หรือ Netflix ที่เปลี่ยนโมเดลธุรกิจจากเดิมส่ง DVD ทางไปรษณีย์ก็มาเป็นการสตรีมมิ่งออนไลน์แทน ทั้งหมดนี้คือตัวอย่างของการเปลี่ยนวิธีการทำงาน หรือวิธีการส่งมอบบริการครั้งใหญ่ ซึ่งก็คือ process innovation นั่นเองค่ะ
น่าสนใจมากครับ มันคือการคิดใหม่ทำใหม่ในวิธีการทำงานนี้เอง ไม่จำเป็นต้องเป็นเทคโนโลยีเสมอไป แล้วถ้าองค์กรไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชน อยากจะกระตุ้นให้เกิดนวัตกรรมแบบนี้ขึ้นมาบ้าง ควรจะทำยังไงดีครับ ในงานวิจัยมีข้อเสนอแนะ หรือแนวปฏิบัติที่ดี best practices บ้างไหมครับ
มีค่ะ เขาสรุปแนวปฏิบัติที่ดีมาหลายข้อเลยนะคะ ถ้าจะลองจัดกลุ่มง่ายๆ อาจจะมองได้เป็น 3-4 เรื่องหลักๆ ค่ะ 1 คือต้องมีโฟกัสที่ชัดเจนค่ะ คือต้องรู้ว่าเราจะปรับปรุงเพื่อใคร ก็คือต้องยึดผู้รับบริการเป็นศูนย์กลาง customer focus แล้วก็ต้องมีเป้าหมายหรือ KPI ที่ชัดเจนว่าอยากจะปรับปรุงเรื่องอะไรให้ดีขึ้น เช่น ลดเวลา ลดขั้นตอน หรือเพิ่มความพึงพอใจ
ครับ ต้องมีเป้าหมายชัดเจน
2 คือการเปิดทางให้คนทำงานค่ะ อันนี้สำคัญมาก คือต้องให้อำนาจให้โอกาสพนักงานได้มีส่วนร่วมในการคิดปรับปรุง empower employees แล้วก็ต้องสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่ส่งเสริมเรื่องนี้ด้วยค่ะ คือให้เขากล้าลอง กล้าเสนอ กล้าทำอะไรใหม่ ๆ อาจจะมีผิดพลาดบ้าง ก็เรียนรู้กันไป ไม่ใช่เน้นจับผิดอย่างเดียว
ข้อนี้น่าจะท้าทายนะครับ โดยเฉพาะในระบบราชการ การสร้างวัฒนธรรมที่กล้าลองกล้าพลาดเนี่ย
ใช่ค่ะ ท้าทายแต่ก็จำเป็นมากค่ะ ถ้าอยากให้เกิดนวัตกรรม แล้วก็ 3 คือการใช้เครื่องมืออย่างชาญฉลาดค่ะ อันนี้อาจจะรวมถึงการนำเทคโนโลยีหรือระบบอัตโนมัติต่างๆ มาช่วยลดภาระงานซ้ำซ้อนที่มันน่าเบื่อ ให้คนได้ไปทำงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์มากขึ้น หรือการส่งเสริมให้เกิดการเรียนรู้และการแบ่งปันความรู้ knowledge sharing ภายในองค์กรค่ะ มีแพลตฟอร์ม มีช่องทางให้คนได้แลกเปลี่ยนไอเดีย ต่อยอดความคิดกัน
ฟังดูดีเลยครับ ทั้งโฟกัสชัด เปิดทางให้คน แล้วก็ใช้เครื่องมือช่วย ทีนี้นอกเหนือจากตัวสกสเองแล้วเนี่ย ในงานวิจัยเขาก็ไปดูตัวอย่างจากองค์กรอื่น ๆ ด้วยใช่ไหมครับ
มีบทเรียนอะไรจากองค์กรเหล่านั้นที่เราพอจะหยิบมาเป็นไอเดีย หรือมาปรับใช้ได้บ้างครับ
ใช่ค่ะ มี 4 องค์กรที่เขาไปศึกษามา แล้วก็มีบทเรียนที่น่าสนใจแตกต่างกันไปเลยค่ะ เริ่มจากหน่วยงานภาครัฐด้วยกันก่อนอย่างสภาพัฒน์หรือว่า NESDC นะคะ จุดเด่นที่น่าสนใจมาก ๆ ของสภาพัฒน์คือการที่เขามีห้องปฏิบัติการนโยบายหรือ Policy Lab ที่ชื่อว่า TP Lab ซึ่งทำร่วมกับ UNDP ด้วยนะคะ
Policy Lab คืออะไรครับ
คือเป็นเหมือนหน่วยงานเล็ก ๆ ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทดลองนโยบายใหม่ ๆ ในวงจำกัดก่อนที่จะนำไปใช้จริงทั่วประเทศนะคะ เขาใช้เครื่องมือสมัยใหม่ด้วยนะคะ เช่น การทำ Deep Social Listening คือไปฟังเสียงสะท้อนความคิดเห็นของผู้คนในโลกออนไลน์จริง ๆ หรือการสร้างพื้นที่ทดลองที่เรียกว่า Sandbox คล้ายๆ กระบะทรายให้เด็กเล่นนะคะ คือให้ลองผิดลองถูกกับนโยบายในพื้นที่เล็กๆ ก่อน ถ้า work ค่อยขยายผล ถ้าไม่ work ก็ปรับปรุงแก้ไข ซึ่งมันช่วยลดความเสี่ยงของนโยบายใหม่ๆ ได้เยอะเลยค่ะ
โห การมี Policy Lab แบบนี้ เหมือนการทำ R&D ให้นโยบายเลยนะครับ น่าสนใจมาก
ใช่ค่ะ เป็นแนวทางที่น่าสนใจมาก แล้วก็มี SEAMEO หรือองค์การรัฐมนตรีศึกษาแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ อันนี้เป็นองค์กรระหว่างประเทศนะคะ บทเรียนสำคัญจาก SEAMEO คือเขาขับเคลื่อนนโยบายต่างๆ โดยอาศัยความร่วมมือและเครือข่ายเป็นหลักเลยค่ะ เพราะเขาไม่มีอำนาจสั่งการประเทศสมาชิกโดยตรง
อ๋อ ใช่ ไม่มีอำนาจสั่ง
ค่ะ ต้องใช้การสร้างพันธมิตร การโน้มน้าว การให้ข้อมูล และก็ต้องปรับตัวเก่งมาก ๆ ด้วยค่ะ อย่างช่วงโควิดระบาดเนี่ย เขาก็ปรับรูปแบบกิจกรรมต่าง ๆ เป็นออนไลน์ได้อย่างรวดเร็ว เขายังเน้นการเข้าไปแก้ปัญหาการศึกษาในจุดที่เฉพาะเจาะจง เช่น โรงเรียนในพื้นที่ชายแดน หรือเด็กพิการ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความยืดหยุ่น แล้วก็การโฟกัสที่ผลลัพธ์จริง ๆ ค่ะ
การทำงานผ่านเครือข่ายโดยไม่ต้องสั่งการนี่ก็น่าสนใจนะครับ เป็นอีกโมเดลหนึ่ง แล้วฝั่งเอกชนล่ะครับ Bitkub กับไทยออยล์มีอะไรเด็ด ๆ ให้เราเรียนรู้บ้างครับ
มาที่ Bitkub กันก่อนนะคะ อันนี้เป็นตัวแทนขององค์กรยุคใหม่ที่เติบโตเร็วมากๆเลย สิ่งที่โดดเด่นมากๆของเขาคือ 1. วิสัยทัศน์ที่คมชัดมาก เขามีเป้าหมายจะเป็น Great Company 2. คือการให้ความสำคัญอย่างยิ่งยวดกับวัฒนธรรมองค์กรแล้วก็คนค่ะ เขามีคำเรียกพนักงานเฉพาะเลยนะคะว่า Bitkuber มีหลักการที่น่าสนใจคือ Hire Slow Fire Fast
Hire Slow Fire Fast
ใช่ค่ะ คือตอนรับคนเข้ามาเนี่ยจะละเอียดมากๆ ใช้เวลาคัดเลือกนาน แต่ถ้าเข้ามาแล้วพบว่าไม่ใช่ ไม่เข้ากับวัฒนธรรมองค์กร ก็ตัดสินใจเร็วค่ะ
อืม ชัดเจนดีครับ
และที่สำคัญคือเขาใช้เทคโนโลยีขับเคลื่อนองค์กรแบบเต็มที่เลยค่ะ เป็นองค์กรแบบ Remote First คืออนุญาตให้พนักงานทำงานจากที่ไหนก็ได้ แล้วก็ใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ในการทำงานเป็นร้อยๆ ตัวเลย เพื่อสร้างสภาพแวดล้อมที่มันเอื้อต่อการทำงานของคนรุ่นใหม่จริง ๆ
โห การให้ความสำคัญกับวัฒนธรรม กับการใช้เทคโนโลยีเต็มสูบแบบ Bitkub นี่ ถึงจะเป็นบริษัทเอกชน แต่ก็น่าคิดนะครับว่าองค์กรภาครัฐ จะนำแนวคิดบางอย่างไปปรับใช้อย่างไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ น่าคิดมาก ส่วนอีกที่คือไทยออยไทยออยอันนี้เป็นองค์กรขนาดใหญ่ที่มีระบบระเบียบมายาวนานนะคะ จุดเด่นของเขาอยู่ที่การพัฒนาคนค่ะ คือทำอย่างเป็นระบบมาก ๆ มีโมเดลเฉพาะของตัวเองที่เรียกว่า Top Model ใช้หลักการเรียนรู้แบบ 70 20 10
70 20 10 คืออะไรนะครับ
คือ 70%เรียนรู้จากการทำงานจริง 20%เรียนรู้จากคนอื่น เช่น พี่เลี้ยงหรือหัวหน้า และอีก 10%เรียนรู้จากการอบรมหรือหลักสูตรต่างๆ ค่ะ เขายังมีกรอบพัฒนาความสามารถหรือ capability framework ที่ชัดเจน แบ่งบทบาทคนทำงานเป็น architect คนออกแบบ builder คนสร้าง control คนควบคุม มีแพลตฟอร์มเรียนรู้ภายในที่ชื่อ Thai Oil Academy แล้วก็จริงจังมาก ๆ กับการนำกรอบการบริหารสู่ความเป็นเลิศหรือ operational excellence มาใช้ เพื่อให้กระบวนการทำงานต่าง ๆ มันมีประสิทธิภาพสูงสุดค่ะ
ฟังดูแล้วแต่ละองค์กรก็มีจุดแข็ง มีแนวทางที่น่าสนใจคนละแบบเลยนะครับ สภาพัฒนาเน้นทดลองก่อน SEAMEO เน้นเครือข่าย Bitkub เน้นวัฒนธรรมกับเทคโนโลยี ส่วนไทยออยนี่เน้นพัฒนากับระบบมากๆ แต่พอฟังดูดีๆ แล้วก็เหมือนจะมีจุดร่วมบางอย่างซ่อนอยู่เหมือนกันนะครับ เช่น การมีเป้าหมายที่ชัดเจน การให้ความสำคัญกับคน การปรับตัวเก่ง และก็การนำวิธีการหรือเทคโนโลยีใหม่ๆ เข้ามาช่วยขับเคลื่อนองค์กร
ถูกต้องเลยค่ะ คุณสรุปได้ดีมาก แม้ว่าจะมาจากบริบทที่แตกต่างกันมาก ทั้งภาครัฐ องค์กรระหว่างประเทศหรือเอกชน แต่หลักการพื้นฐานในการสร้างการเปลี่ยนแปลง การปรับปรุงกระบวนการทำงาน และการให้ความสำคัญกับคนเนี่ย ดูจะเป็นหัวใจสำคัญที่คล้ายคลึงกันหมดเลยนะคะ
ครับผม เมื่อเราเห็นภาพรวมทั้งหมดแล้ว ทั้งกระบวนการของสกสเอง และก็บทเรียนดีๆ จากองค์กรอื่นๆ เนี่ย ข้อเสนอหลักๆ ที่งานวิจัยชิ้นนี้เขามีกับสกสโดยตรงเลยเพื่อจะยกระดับการนำนโยบายไปปฏิบัติ โดยใช้นวัตกรรมเข้ามาช่วยคืออะไรบ้างครับ
ค่ะ ข้อเสนอหลักๆ ในงานวิจัยมีอยู่ 2 ส่วนที่เชื่อมโยงกันนะคะ ส่วนแรกเลยคือการพัฒนาต้นแบบนวัตกรรมกระบวนการที่มันจำเพาะเจาะจงสำหรับสกส ในการนำนโยบายสู่การปฏิบัติเลยค่ะ คือต้นแบบนี้จะพยายามเชื่อมโยงไอ้เจ้า 6 ขั้นตอนของการนำนโยบายไปปฏิบัติที่เราคุยกันไปตอนต้นนะคะ เข้ากับขั้นตอนหรือแนวคิดในการพัฒนานวัตกรรมต่างๆ เช่น ในขั้นตอนการแปลงนโยบาย อาจจะเสนอว่าให้ใส่นวัตกรรมด้านการใช้ข้อมูล Data Analytics มาช่วยวิเคราะห์ให้แม่นยำขึ้น หรือในขั้นตอนการสร้างการยอมรับ อาจจะเสนอให้ใช้นวัตกรรมด้านการสื่อสาร หรือการสร้างแพลตฟอร์มออนไลน์ให้คนเข้ามามีส่วนร่วมได้ง่ายขึ้นอะไรแบบนี้นะคะ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าเราจะแทรกการปรับปรุง หรือการคิดใหม่เข้าไปในแต่ละขั้นตอนของกระบวนการเดิมได้อย่างไรบ้าง
อ๋อ
คือสร้างเป็นโมเดลให้เห็นเลยว่า จะเอานวัตกรรมไปใส่ตรงไหนของกระบวนการได้บ้าง
ใช่ค่ะ ส่วนที่ 2 ก็คือข้อเสนอแนะในภาพรวมเพื่อพัฒนาตัวสกสเอง ให้กลายเป็นองค์กรแห่งนวัตกรรมมากขึ้นค่ะ อันนี้จะมองใน 5 มิติสำคัญที่เขาศึกษามา คือ 1. วิสัยทัศน์และกลยุทธ์ขององค์กรต้องชัดเจนว่าส่งเสริมเรื่องนี้ 2. โครงสร้างองค์กรต้องมีความยืดหยุ่น ไม่เถอะทะ 3. เรื่องบุคลากร ต้องพัฒนาทักษะและสร้างทัศนคติที่พร้อมรับการเปลี่ยนแปลง 4. ค่านิยมและวัฒนธรรมองค์กรต้องเปิดรับคิดใหม่ๆ กล้าลองผิดลองถูก และ 5. สภาพแวดล้อมในการทำงานทั้งทางกายภาพและระบบสนับสนุนต่างๆ ต้องเอื้อให้เกิดความคิดสร้างสรรค์ค่ะ เป็นการมองทั้งตัวกระบวนการทำงาน และตัวองค์กรควบคู่กันไปเลยค่ะ
เป็นข้อเสนอที่มองครบวงจรดีนะครับ ทั้งตัววิธีทำงาน process และตัวองค์กรกับคน organization and people ที่ต้องพร้อมสำหรับนวัตกรรม โอ้โห วันนี้การพูดคุยเจาะลึกของเรานี่ได้อะไรเยอะมาก ๆ เลยนะครับ ถ้าให้ผมลองสรุปแก่นๆที่ได้วันนี้ก็คือ 1. การทำให้นโยบายมันเกิดผลจริงเนี่ย มันซับซ้อนกว่าที่คิดเยอะ แต่มันจัดการได้ด้วยการมีกระบวนการที่เป็นระบบ อย่างกรอบ 6 ขั้นตอนที่สกสใช้อยู่ ก็ช่วยให้เห็นภาพและจัดการได้ดีขึ้น
ใช่ค่ะ การมีกรอบช่วยได้มาก
2. เราก็ได้เห็นกลยุทธ์หรือวิธีการที่สกสใช้จริง ๆ ในการขับเคลื่อนนโยบายสำคัญ อย่างมาตรฐานการศึกษาชาติ ซึ่งก็มีความพยายามในหลาย ๆ ด้าน ทั้งการมีส่วนร่วม การสื่อสาร การให้ความยืดหยุ่น และ 3. ที่สำคัญเลยคือคำว่านวัตกรรมเนี่ย มันไม่ใช่แค่เรื่องเทคโนโลยีล้ำ ๆ เสมอไป แต่หัวใจมันคือการปรับปรุงวิธีการทำงานให้ดีขึ้น มีประสิทธิภาพขึ้น ซึ่งเราสามารถเรียนรู้ได้จากตัวอย่างหลาย ๆ องค์กรเลย ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือเอกชนก็ตาม
ใช่เลยค่ะ บทเรียนจากองค์กรอื่น ๆ ที่ยกมานี่มีคุณค่ามากนะคะ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าไม่มีสูตรสำเร็จตายตัวก็จริง แต่ก็มีหลักการแล้วก็แนวทางที่น่าสนใจที่เราสามารถนำมาปรับใช้ให้เข้ากับบริบทขององค์กรเราได้
ครับผม ในช่วงท้ายนี้ครับ มีประเด็นไหนที่อยากจะฝากทิ้งไว้ให้ผู้ฟังได้ลองนำไปขบคิดต่อ หรือว่าไปสำรวจเพิ่มเติมกันเองไหมครับ
มีประเด็นหนึ่งค่ะ ที่ดิฉันคิดว่าน่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นความท้าทายที่ใหญ่กว่าแค่การสร้างต้นแบบนวัตกรรมกระบวนการนะคะ คืองานวิจัยชิ้นเนี้ยเสนอต้นแบบที่ดีมากให้กับสกสนะคะ แต่คำถามที่มันตามมาแล้วก็น่าคิดมากๆสำหรับทุกองค์กรขนาดใหญ่เลย ไม่ใช่แค่สกสนะคะ ก็คืออะไรคืออุปสรรคที่แท้จริงที่ทำให้การพัฒนานวัตกรรมกระบวนการอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันฝังรากลึกกลายเป็นส่วนหนึ่งของ DNA หรือวัฒนธรรมองค์กรจริง ๆ ไม่ได้
อืม น่าคิดครับ
ทำไมหลาย ๆ ครั้งมันถึงเป็นแค่โครงการประเดี๋ยวประเดา หรือทำตามกระแสช่วงนั้น แล้วพอหมดโครงการหมดกระแสมันก็หายไป ทำยังไงให้การปรับปรุงการคิดค้นวิธีทำงานใหม่ ๆ ให้ดีขึ้นเนี่ย มันกลายเป็นเรื่องปกติ เรื่องธรรมชาติของการทำงานในทุกๆวัน ไม่ใช่เรื่องพิเศษที่ต้องรอให้ผู้บริหารสั่ง หรือต้องตั้งโครงการใหญ่โต อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ที่ท้าทายให้พวกเราทุกคนต้องช่วยกันหาคำตอบต่อไปค่ะ
เป็นคำถามชวนคิดที่คมคายมาก แล้วก็ท้าทายจริง ๆ ครับ การจะทำให้การปรับปรุงการพัฒนามันกลายเป็นเรื่องธรรมดา เป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมองค์กรได้เนี่ย คงต้องอาศัยทั้งความตั้งใจจริง การออกแบบระบบที่ดี แล้วก็การลงมือทำอย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอจริง ๆ นะครับ วันนี้ต้องขอขอบคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ ที่ติดตามการพูดคุยเจาะลึกของเรามาจนถึงตอนนี้ หวังว่าข้อมูลมุมมองต่างๆ ที่เราได้คุยแคะและกลั่นกรองกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์หรือช่วยจุดประกายความคิดอะไรบางอย่างได้บ้างนะครับ แล้วกลับมาพบกับการพูดคุยเจาะลึกแบบนี้ได้ใหม่ในครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ